สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับพ่อใหญ่ตุ๋ยวิถีบ้านดอนครับ มาพานหมูครับนี่
สวัสดีครับพรานหมูครับ
มื้อนี้ว่าสิมากางมองพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าน่ะ <laughs> นี่ครับมอง กลางสะแทนนี่แหละครับนี่
ติดติดครับ บ่มีเฮียครับมื้อนี้
บ่มีเรียกขี่ครับ ใส่ขี่จะร่อนเอา ขี่จะร่อนกับกลางได้คือเก่าหรอ ไปตามไปพี่น้อง
ไป
มา
บุพี่น้องเนี่ย
ไปแล้วครับ
ครับพี่น้องมองสองหัวครับ
ไปแล้ว
สี่เซนท้วนครับ
โดด
โอ้ยโดน บ้านเนี้ย
<laughs> พนมมาสู่ใต้ครับพี่น้องมาหล่นครับเพราะยี่ตุยที่ถ่ายยืนมองทั้งเทิงครับ
มัดขึ้นอีกบ่ล่ะ คือมัดพอดีเลย
อันไหน
จังหวะนั่ง นั่งกระร่อน
ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง
โอ้ตะเวนยางงามเลย
ครับเบิ่งพันหมูที่ลงกลางแล้วพี่น้อง
คือจังลงจากน้ำมาใหม่ๆ
น้ำคือเลือกแท้
ผูกบัวเลยบ่ต้องไปใส่ดัก
เดี๋ยว
พูดไปบวก ที่จะร่อนไป ไปครับพี่น้อง มายามมองครับกู้ความเลย โอ้หมู่บ้านเมื่อคืนนี่ว่าสิมายามบ่ได้มาซ้ำพี่น้องเอ้ยฝนตก เลยปล่อยไปเลยมากู้เอาย่ำเช้าทีเดียว ติดตามมึงครับ ไปพันหมูลุย เอาแน่ละอันนี้ เสียเอาอีโป่งเทน้ำออกนั่น โอ้เขาผู้ได้แก้ปันนี้ นี่สิเขาแก้ จุดเด่นคือบ่แม่นอาจ
หมูกำลังยามครับพี่น้อง เป็นไงคือบ่ จะได้เกิดว่าเมื่อเนี่ยครับ <laughs> พระหนูแมนบ่ว่าสั่นว่า บ่ให้ถือพี่น้องเอ้ย เออนั่นถือยื่นดีครับ ปลาขาว ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม
ปลาบ่
ลำแทดครับตรงไหนตรงนะ พี่น้องเอ้ยครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับผม นี่ครับ
หมูอาบน้ำเช้าอาบน้ำแลงเลย น้ำมันเป็น
เบิ่งจักหน่อยมัน
เอาครับพี่น้อง กู้แล้วเหรอครับ ถืออยู่ครับได้ปิ้งอยู่พี่น้องเบิ่งกระโหลดครับเนี่ย ปลาตัวงามอยู่ครับ ยกดูพันหมูนี่พูดอ่ะพี่น้องเอ้ยได้อมอยู่ครับเดี๋ยวพูดอ่ะ
ดื้อ
เอ้ยจัง ครับได้ปิ้งแล้ว ครับพี่น้อง ขออนุญาตเข้าบ้านมาเลย ขอจบคลิปซะก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะพอกันไหมครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้อม